Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Boat garden in a club.
สวัสดีครับผมอาเต๋านะครับวันนี้เราอยู่กันในช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับแล้ววันนี้นะครับฟอร์ดได้ทำการเปิดตัวนะครับ Next Gen นะครับ Ranger และ NextGen Everest นะครับตัวใหม่เลยพร้อมกับเปิดเผยราคาออกมาแล้วนะครับแล้วผมนะครับวันนี้ก็ได้ทำการรวบรวมราคานะครับทุกรุ่นเลยนะครับที่ฟอร์ดได้ทำการเปิดตัวออกมานะครับจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับเราไปดูกันเลยครับ NextGen Ranger เนี่ยครับฟอร์ดได้เปิดตัวออกมา 3 รุ่นด้วยกันนะครับจะเป็น Ranger Sport นะครับรุ่น Wildtrak แล้วก็รุ่น NextGen Ranger Raptor นั่นเองนะครับในรุ่นแรกนะครับจะเป็นในรุ่น Ranger Sport นะครับมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับเป็น 4 ประตูทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับในรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นตัวขับ2นะครับเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็รุ่นต่อไปจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับขับ 2 เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวขับ4นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยจะมากับเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับผมมานะครับในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 นะครับ 29,000 บาทนะครับเป็น 4 ประตูนะครับแล้วก็ในตัวเกียร์ออโต้นะครับจะอยู่ที่ราคา 964,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับในตัวขับ4นะครับผมเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับอยู่ที่ 1,049,000 บาทนะครับนี่แหละครับคือ 3 รุ่นในรุ่น NextGen Ranger Sport นะครับเรามาดูในรุ่นต่อไปนะครับในรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองนะครับ Wildtrak ใน Next Gen นี้นะครับเปิดตัวออกมาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ4รุ่นเลยปกติเราจะมีแค่3รุ่นใช่ไหมนะครับในตัวใหม่เรามีถึง4รุ่นนะครับ ในส่วนของ Wildtrak เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัว เครื่อง 2.0 นะครับเทอร์โบเดี่ยวและเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเทอร์โบเดี่ยวเนี่ยออกมา 2 รุ่นนะครับเป็น Wildtrak นะครับเกียร์6 สปีดนะครับเป็น Wildtrak เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับแล้วก็ Wildtrak เกียร์ออโต้6 สปีดนะครับจะจับคู่กับเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับในส่วนของตัวเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่ 999,000 บาทนะครับปกติแล้วในราคาตัวเก่าเนี่ยอยู่ที่ 982,000 บาทนะครับราคาก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาทนะครับแต่บอกเลยว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยครับโอ้โหคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของเกียร์ออโต้ขับ2นะครับผม เกียร์ออโต้ขับ2นะครับราคาจะอยู่ที่1 ล้านนะครับ49,000 บาทนะครับในขณะที่ตัวเก่าเนี่ยอยู่ที่ราคา 1,032,000 บาทนะครับตัวนี้ราคาก็เพิ่มขึ้นมา 17,000 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ออปชันอย่างที่บอกครับคุ้มแน่นอนนะครับและตัวที่3นะครับเป็นตัวที่ได้ทำการเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ปกติแล้วนะครับหลายๆคนอยากจะได้เครื่อง bi-turbo ใช่ไหมครับที่เป็นขับ2นะครับแต่ก่อนเนี้ยมันจะไม่มีนะครับเครื่อง bi-turbo เนี่ยมันจะจับคู่กับตัวขับ4เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับ Ford ก็ใจดีนะครับทำขับ2ที่เป็น bi-turbo มาให้แล้วนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับ bi-turbo ขับ2จับคู่เกียร์กับเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่1ล้านนะครับ159,000 บาทนะครับผมสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ตัว bi-turbo แต่อยากได้แค่ขับ2นะครับ รุ่นนี้ได้เลยครับ และตัวต่อไปนะครับเป็นตัวท็อปนะครับของ Wildtrak ก็คือเป็นตัว Bi-Turbo ขับ 4 นั่นเองนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,200,000 นะครับ 99,000 บาทนะครับผม ปกติแล้วราคาเก่านะครับจะอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะครับตัวนี้เพิ่มมาประมาณ 30,000 นะครับ 31,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่บอกไว้เลยครับว่าออปชั่นตัวขับ 4 ใน Wildtrak นะครับโอ้โห คือที่สุดแล้วครับ คือแบบว่าไม่เคยมีรถกระบะแบบว่าราคาเนี้ยให้ออปชั่นขนาดนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับในส่วนของรุ่นต่อไปกันนะครับ ในส่วนของรุ่นต่อไปจะเป็น NextGen Ranger Raptor นะครับที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรอราคามาแน่นอนว่าอุ้ยโอ้โห Raptor เห็นโฆษณามาเป็นเครื่อง V6 นะครับเครื่องดีเซลหรือเบนซินนะครับตอนนี้เขาบอกนะครับเป็นเครื่อง V6 เบนซินนะครับตัวเดียวนะที่จะได้ขายในเมืองไทยนะครับเป็น twin turbo ด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าราคานี่ว้าวมากนะครับราคาตัวนี้นะครับเปิดตัวที่ 1,869,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมจากตัวเก่าเนี่ย1,729,000นะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยได้เครื่อง 3.0 ลิตรนะครับ V6 เบนซินนะครับเป็น twin turbo ราคาที่ 1,869,000 บาทเท่านั้นครับบอกเลยว่าคันนี้คือสุดจริงนะครับผมมีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับหรือโช้คอัพเนี่ยที่เป็นโช้คอัพแบบ Fox Internal Bypass นะครับพร้อมไลท์ระบบ light valve เนาะนะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ขณะขับขี่เลยบอกเลยว่าราคานี้สุดจริงครับผม และตัวต่อไปนะครับเป็นรุ่นของ Everest นะครับ Next Gen นะครับ Everest นั่นเองนะครับ Ford เปิดตัวออกมา 2 รุ่นนะครับ2รุ่นนะครับรุ่นแรกจะเป็น Everest Sport นะครับ เป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับผมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่1 ล้านนะครับ464,000 บาท นะครับผมเพิ่มจากเดิมตัวเก่าเนี่ยที่ขายอยู่ตอนนี้ตัวสปอร์ตอยู่ที่ 1,429,000 บาท เพิ่มจากเดิมมาประมาณสัก 40,000นะครับประมาณ 40,000 ไม่ถึง 40,000 ด้วยนะครับแต่ว่าออปชันทุกอย่างคือใหม่หมดแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ Ford ได้เปิดราคาออกมาแล้วนั่นก็คือเจ้าตัว Next Gen Everest นะครับตัว Bi-Turbo ขับ 4 นะครับจับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะครับในส่วนของ Everest เนี่ยตัวเก่าเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับผมได้ตัวท็อปที่มีออปชันออกบอกเลยว่า ครบแล้วก็สุดจัดจริงๆเลยครับก็ถ้ากับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถ ติดต่อสอบถามมาจากเบอร์นะครับที่ขึ้นโทรมาก็ได้ครับหรือว่าทักแชททักไลน์มาจากใน ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะไปที่งานมอเตอร์โชว์นะครับผมจะทำการรีวิวให้ดูว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงแล้วก็น่าซื้อน่าจับจองขนาดไหนนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ